สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเคจะพาชมผักปังแดงค่ะ เป็นยาแถมยังมีประโยชน์อีกนะคะ นี่นะคะ ยอดใหญ่มาก ใบใหญ่มากเลย โอ้โห ดูสิคะ ยอดใหญ่น่ากินมากเลยดูดิ อ่อนอ่อน นี่ ยอดอ่อนๆเลยค่ะ ผักปังแดง แกงส้มค่ะ แกงส้มต้มจิ้มน้ำพริกหรือว่าผัดก็ได้นะ ผัดน้ำมันอะ ผัดน้ำมันหอย <coughs> ผัดน้ำมันหอย ไอ ยอดเขาจะเป็นเลือกๆหน่อย เอ้า นี่มีใครมาเก็บไว้แล้วก็ไม่เอาไปกิน หรือเปล่า ยอดเขาจะเป็นเลือกๆเวลาเราเอาไปแกงเอาไปผัด มันก็จะลื่นๆหน่อย มันเป็นมีประโยชน์ค่ะ เป็นยา แบบว่าเคลือบรักษากระเพาะ เคลือบกระเพาะ เพราะว่ามันเป็นเมือก มันมีเมือกไง ผักปังแดงค่ะ แกงส้มก็อร่อย <coughs> แกงส้มผัดน้ำมันหอย ต้มกินกับแจ่ว กินกับแจ่วปลาร้าหรือว่าอะไรนะ น้ำพริกกะปินะ อร่อยค่ะ ผักปังแดงค่ะ